แนะนำตัวเองครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยีน เกวลิน ศรีวรรณาค่ะ เป็นนักแสดงอยู่ช่อง 8 ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนที่ยีนจะเข้ามาเป็นนักแสดงนะคะ ยีนก็ผ่านการประกวดนะคะ Miss Universe Thailand ปี 2012 มาค่ะ แล้วก็ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศมาค่ะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 9 แล้วนะคะ ที่ยีนเป็นนักแสดงมา มันสำคัญมากๆเลยค่ะ จริงๆอ่ะเรามีลูกผมแต่ผมมันบาง มันจะมีปัญหาตอนที่แบบเรารวบผมตึงๆ หรือแบบทำผมทรงอะไรที่แบบต้องใส่ชุดไทยอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยเราต้องตัดหน้าม้า แล้วพอเวลาผมมันปลิว ลมมันปลิวขึ้นไป มันก็จะมีแบบเห็นแง้มๆขึ้นไปว่าแบบโหตายแล้วแบบหน้าผากเถอะขนาดนี้เลยเหรอ ช่างก็เลยบอกว่าทำไมถึงไม่เอา hair liner มาปิดล่ะ เราก็เลยลองดูก็ได้เนาะ มันน่าจะดีเหมือนกัน พอมาปิดแล้วมันเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก คือแบบหน้าเราดูเด็กขึ้น หน้าเราดูเรียวขึ้น คือมันเป็นอะไรที่แบบแค่นี้เนี่ยนะผลลัพธ์ที่ออกมามันแตกต่างแบบชัดเจนและยิ่งใหญ่มาก คือปัญหาของการใช้ hair liner เนี่ยมันไม่ long lasting คือมันติดอยู่แค่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วมันก็หลุดไป แล้วปัญหาก็คือพอเวลาแสงแดดมันส่องลงช่องผมอ่ะมันกลายเป็นเหมือนรูโบลงไปเลยอะไรเงี้ยความจริงมันเกิดเลยอะ คือสาเหตุที่ยินเลือกมาที่เนี่ยก่อนหน้านี้ยินหาข้อมูลมาเยอะมาก คือยินใช้เวลาประมาณแบบ 3-4 ปีในการค้นหาว่าเราจะไปทำการปลูกผมที่ไหนดี คือเนื่องจากว่ายินเคยได้ยินหลายๆคนบอกมาเนาะว่าเวลาปลูกผมเนี่ยคือการที่ปักเข้าไปแล้วอะปักยังไงให้ดูสวย แล้วปักยังไงเพื่อที่พอผมยาวปุ๊บอะมันจะไม่แบบไปทิศทางไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือเป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงมากๆเลย ก็คือดูจากทาง Google ด้วย แล้วก็ถามรุ่นพี่นักแสดงบางคนด้วยที่แบบว่าเขาเคยปลูกผมมา เอ้ยทำที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย ยีนอะเพิ่งมาได้คำตอบเพราะว่ายีนไปเล่นละครเรื่องหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเอง แล้วพี่เขาบอกว่าเนี่ยพี่อะทำที่ Million Hair แล้วก็แบบเฮ้ยถามจริงพี่ทำเหรอ คือดูไม่รู้เลยว่าพี่เขาทำมา แล้วก็บอกว่า Million Hair อ๋อเคยได้ยินชื่อนี้อยู่พอดีว่าเคยได้ยินจากพี่เฟี้ยวฟ้าวเนาะว่าแบบพี่เฟี้ยวฟ้าวทำที่ Million Hair มาเหมือนกัน ก็คือแบบมันจะมีรูปเก่าๆที่แบบเขาจะรวบผมตึงอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเฮ้ยสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าสนใจที่จะเข้ามาปลูกผม
ก็เลยมาเลือกที่นี่
ใช่ก็เลยมาเลือกที่ดีค่ะ คือเราก็คาดหวังว่าสิ่งที่แบบเราเคยใฝ่ฝันเนาะว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะไม่ต้องใช้ hair liner แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้มันคือความจริงแล้วที่แบบนี่คือผมของฉันที่มันเป็นเส้นจริงๆแล้วนะ <laughs> คือดีใจมาก รูปแบบของกรอบใบหน้าที่คุณหมอออกแบบให้นะคะ ก็จะเป็นตามแนวลายผมของเราเนี่ยแหละ แล้วก็มีชามข้างหน้านิดนึงอะไรเงี้ย คุณหมอเขียนแบบให้ดูค่ะ แต่ว่าจริงๆก็อยากจะแบบเอ้ยลองดูเพิ่มเติมซิเผื่อเราจะเปลี่ยนใจ เผื่ออยากได้แบบโค้งๆไหมหรือแบบไม่มีชามข้างหน้าหรืออะไรอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็เชื่อมือหมอแหละว่าแบบหมอน่าจะออกแบบมาให้ตรงกับหน้าเรา
ในกรณีที่เป็นผู้หญิงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะต้องโกนผม ดังนั้นเทคนิคเราก็จะใช้วิธีการซึ่งไม่ต้องโกนผม คือใช้วิธีการทำผ่าตัดที่เรียกว่า strip หรือว่าเป็น FUT ที่คนทั่วไปเรียกเนี่ยก็จะได้ชิ้นเนื้อออกมาแล้วก็มาแยก graft เป็นตัวรากผมแล้วค่อยมาปลูกอีกทีหนึงซึ่ง FUT ก็มีทั้งเป็นแบบ long hair FUT กับ short hair FUT การทำเทคนิคที่ปลูกด้วยวิธีการที่เป็นผมสั้นเนี่ย graft ที่เป็นผมสั้นเนี่ยก็เหมาะสมแล้วก็ดูแลง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยน้องยีนก็เลยเลือกเทคนิคที่เป็น FUT แล้วก็สีเป็นผมสั้นนะครับ
เป็นไงครับครึ่งเช้า
มันจะมึนๆหน่อย <laughs> มึนยางรองเท้าแต่ก็โอเคค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่ได้อะไรเลยน่ากลัวน้อยกว่าความที่เราแบบคิดเอาไว้เยอะมาก <laughs> ตอนแรกคิดเอาไว้แบบวิตายแล้วมันต้องเจ็บอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าทำเสร็จแล้วก็แบบไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
วันนี้เรา plan ไว้ประมาณ 1,800 graft ครับ ก็เท่าที่เราดูก็จะปิดมุมสองข้าง แล้วก็เติมเข้าไปในแนวผมด้านหน้าบ้าง แล้วก็อาจจะมีตรงข้างขมับนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเราจะใส่เข้าไปเพื่อให้มันมีมิติของหน้าเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นในเวลาที่เราจะทำเราก็จะดูว่าเดิมของคนไข้เองเนี่ยโครงใบหน้าของเขาเป็นรูปทรงอะไร ดังนั้นกรอบใบหน้าก็ต้องเข้ากับโครงใบหน้า โดยที่เราจะดูในช่วงที่เป็น mid face กับ lower face เป็นหลัก รวมถึงเราพิจารณาจากแนวผมเดิมของเขาด้วยนะครับ รวมถึงขนเล็กๆที่เป็นกรอบใบหน้าเดิมของเขาอยู่แล้ว ซึ่งน้องยีนถ้าดูที่บริเวณกรอบใบหน้าของเขาเดิมที่เป็นลักษณะของขนเล็กๆที่ออกมาตามขนใบหน้าเนี่ยก็ดูสวยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะไล่ตามของเดิมที่มีอยู่ แล้วก็เก็บส่วนที่เป็นผมลายผมเล็กๆของเขาไว้ด้วยครับ
ยีนก็อยากจะฝากนะคะในเรื่องการทำศัลยกรรมเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบแน่นอนว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือแย่เนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงเนาะถ้าเราจะต้องเสียตังค์แล้วเราควรจะเลือกสิ่งที่มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นคือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำแล้วต้องแก้ทำแล้วต้องแก้แล้วการที่เสียความรู้สึกยิ่งกว่านั้นคือการที่มีคนทักว่าแบบเฮ้ยแกก่อนหน้านี้ไม่ทำมาดีกว่านะโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบนี่ฉันทำมาแล้วมันไม่ดีหรอมันแย่กว่าเดิมหรอคือไม่อยากให้มันมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นยังไงก็ถ้ากำลังหาข้อมูลหรืออะไรอยู่นะคะหรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวของยีนเองก็ได้ว่าเป็นยังไงเพราะว่ายังไงยีนก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองคือไม่อยากแก้ไขแล้ว